นายอำเภอเกาะกูดร่วมกับตำรวจท่องเที่ยวเกาะหมาก สำนักประชาสัมพันธ์ตราดประชาสัมพันธ์มาตรการแก้ไขปัญหาภัยแล้งของรัฐบาล พอสวตราดกำหนดจัดหน่วยให้บริการประชาชนที่วัดอ่าวช่อตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดตราด นายอำเภอเกาะกูดร่วมกับตำรวจท่องเที่ยวเกาะหมาก ตรวจสอบยาไอซ์จำนวน สิบเจ็ด กิโลกรัมหลังพบติดชายฝั่งเกาะหมากเตือนชาวบ้านอย่าเก็บไว้เพราะมีความผิด ตำบลเกาะหมากอำเภอเกาะกูดเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาในวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับแจ้งจากชาวบ้านและกำนันพบห่อวัตถุต้องสงสัยที่บริเวณอ่าวแดงกระจายอยู่รอบๆอ่าวแดงซึ่งอ่าวแดงส่วนใหญ่เป็นโขดหินทั้งหมดโดยได้ช่วยกันเก็บ รวบรวมไว้นับได้ สิบเจ็ด ห่อ สายตรวจดาบตำรวจอิทธิพัฒน์สิริสินหัวหน้าชุดปฏิบัติการบริการนักท่องเที่ยว หนึ่งหนึ่งห้าห้า เกาะหมากตำรวจท่องเที่ยวเกาะหมากพร้อมด้วย พันตำรวจโท พัฒนพงศ์สิริเจริญนำสารวัตรตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดตราดและร้อยตำรวจตรีวันชัยคณารักษ์ ร่วมกับตำรวจสายตรวจตำบลเกาะหมาก เข้าไปตรวจสอบแล้วนำไปเก็บรักษาไว้ที่พักสายตรวจ ตำรวจเกาะหมากต่อมาฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านแจ้งนายสมศักดิ์จุฑาวงศ์สกุลนายอำเภอเกาะกูด นายอำเภอเกาะกูดเดินทางด้วยเรือสปีดโบ๊ทมาพร้อมกับคณะเพื่อตรวจสอบด้วยตนเองต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกานายสมศักดิ์จุฑาวงศ์กุลนายอำเภอเกาะกูดพร้อมด้วยปลัด พันตำรวจโทพนัสบุญอินทร์ รองผู้กำกับการปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเกาะกูด พันตำรวจตรี ศิววิทย์สมบูรณ์ผล สารวัตร สืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเกาะกูดอสและ ชรบ เดินทางมาถึงที่ท่าเรืออ่าวนิด และมาถึงที่พักสายตรวจ ตำรวจเกาะหมากตามลำดับผลการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าเป็นยาไอซ์จริงซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มของ เมทแอมเฟตามินมีฤทธิ์กระตุ้นประสาทยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งจำนวน สิบเจ็ด ห่อห่อละ หนึ่ง กิโลกรัมรวมทั้งหมด สิบเจ็ด กิโลกรัม สอบปากคำไว้เป็นหลักฐาน ส่งสถานีตำรวจภูธรเกาะกูดเพื่อดำเนินการ ในการ ที่เกี่ยวข้องต่อไป ทางด้านพันตำรวจเอกวิเชียร ยันตรัตน์ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดกล่าวว่า เรื่องนี้ได้รับแจ้งจากผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเกาะกูดเบื้องต้นแล้ว และทราบว่า จะนำยาไอซ์จำนวนดังกล่าว มาไว้ที่สถานีตำรวจภูธรเกาะกูดเพื่อทำการสอบสวน แต่ไม่ทราบว่ารายละเอียดแต่คาดว่าเป็นล็อตเดียวกับที่พบในอำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่มีการพบเมื่อปลายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา และมีลักษณะใกล้เคียงหรือเหมือนกัน ขณะที่นายสมศักดิ์จุฑาวงศ์สกุลในอำเภอเกาะกูดเปิดเผยว่า ได้รับแจ้งจากแรงงานต่างด้าว ที่ได้แจ้งให้ตำรวจตำบลเกาะหมากทราบ และกำนันตำบลเกาะหมากได้รายงานให้ทราบจึงได้ส่งปลัดอำเภอเกาะกูด และเจ้าที่ลงพื้นที่ จึงได้พบยาไอซ์จำนวนดังกล่าว และได้ทำการทดสอบแล้วพบว่าเป็นยาไอซ์บริสุทธิ์จึงได้สั่งการให้นำมาเก็บไว้ที่อำเภอเกาะกูด และสอบสวนที่มา ซึ่งยังไม่ทราบว่ามาจากสถานที่ใด แต่ได้แจ้งประชาสัมพันธ์ให้ชาวเกาะหมากและเกาะกูดทราบว่า หากใครพบเห็นยาเสพติดหรือสิ่งของต้องสงสัย ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อให้ตรวจสอบ และหากเก็บไว้ จะมีความผิดทางอาญา ทางนี้อำเภอเกาะกูดจะได้แจ้งให้ผู้บังคับบัญชาทราบต่อไป
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
สำนักประชาสัมพันธ์ตราดประชาสัมพันธ์มาตรการแก้ไขปัญหาภัยแล้งของรัฐบาล สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดตราดรายงานว่า นายวราวุฒิ ศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เปิดเผยก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ถึงความห่วงใยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการ น้ำแห่งชาติหรือ กอนช ที่มีต่อประชาชนผู้ประสบภัยแล้งทั่วประเทศ โดยมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนอย่างเร่งด่วน ซึ่งมีเป้าหมายสำคัญเพื่อให้ประชาชนอยู่ดีกินดีมีความสุข ทั้งเรื่องน้ำกินน้ำใช้หรือน้ำเพื่อการเกษตร ทั้งนี้นายกได้มอบหมายให้กระทรวงทรัพยากร แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนในเรื่องน้ำบาดาลเพื่อการอุปโภคบริโภคดังนี้ ให้ตรวจสอบคุณภาพระดับน้ำอย่างสม่ำเสมอรวมทั้งให้การศึกษาเส้นทางน้ำเพื่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ให้เร่งรัดจัดหาแหล่งน้ำเพิ่มเติมรวมทั้งบริหารจัดการน้ำสำหรับทำเกษตรกรรม เชิญชวนให้พี่น้อง เกษตรกรหันมาปลูกผักอื่นทดแทนการปลูกข้าวในช่วงหน้าแล้งให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำ ขณะที่พลเอกประวิตรได้เน้นย้ำให้ดำเนินการดังนี้คือ จัดหาแหล่งน้ำบาดาลระยะไกล โดยเจาะน้ำบาดาลในพื้นที่ ที่มีปริมาณมาก ส่งผ่านระบบการกระจายน้ำ ไปใช้ในพื้นที่ขาดแคลน ซึ่งในปีนี้มีการก่อสร้างพื้นที่แล้งซ้ำซากหรือน้ำเค็มเพิ่มเติม สร้างสถานีจ่ายน้ำบาดาลเพื่อประชาชน ให้บริการน้ำดื่ม น้ำใช้ฟรี ช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค และเพิ่มประสิทธิภาพการเข้าถึงแหล่งน้ำ พัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรนำมาใช้ ในเกษตรแปลงใหญ่ทำให้เกษตรกรและพื้นที่ได้รับประโยชน์ครอบคลุมมากขึ้น ตลอดจนการเติมน้ำใต้ดิน เพื่อช่วยธรรมชาติฟื้นฟูชั้นน้ำบาดาลแก้ไขปัญหาการลดระดับน้ำลงของชั้นน้ำบาดาล มทหนึ่งห่วงใยประชาชนในช่วงฤดูร้อน สั่งการทุกหน่วย ติดตามสภาพอากาศอย่างใกล้ชิด พร้อมให้ช่วยเหลือประชาชนทันทีหากเกิดภัย ด้านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะ บัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติเปิดเผยว่า กองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ ได้ติดตามลักษณะอากาศช่วงฤดูร้อน ร่วมกับกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่าประเทศไทยตอนบน ช่วงกลางเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนนี้ จะมีอากาศร้อนอบอ้าว และจะมีพายุฤดูร้อนในพื้นที่อาจทำให้เกิดการสูญเสียต่อชีวิตทรัพย์สินของประชาชน รวมถึงผลผลิตทางการเกษตรได้ ทั้งนี้ประชาชนสามารถแจ้งเหตุและขอความช่วยเหลือทางไลน์ปภ.รับแจ้งเหตุ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ โดยเพิ่มเพื่อนไลน์ ไอ ดี แอท หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ดี ดี พี เอ็ม รวมถึงติดต่อ ไปทางสายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อประสานให้การช่วยเหลือโดยด่วนต่อไป พอสวตราดกำหนดจัดหน่วยให้บริการประชาชนที่วัดอ่าวช่อตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดตราด ในวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายพิญโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราด ในฐานะประธานคณะกรรมการพอสวประจำจังหวัดตราดเปิดเผยว่า หน่วยแพทย์อาสาสมัครสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวประจำจังหวัดตราด กำหนดออกหน่วยพอสวประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งที่ สิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ณ ศาลาการประเรียนวัดอ่าวช่อหมู่ที่สอง ตำบลอ่าวใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดตราด โดยปฏิบัติงานช่วยเหลือให้การรักษาป้องกันและส่งเสริมการฟื้นฟู สุขภาพอนามัยประชาชนในท้องถิ่นทุรกันดาร โดยมีการให้บริการตรวจโรคทั่วไป ตรวจรักษาแพทย์แผนไทย การให้คำปรึกษาปัญหาสุขภาพ การให้บริการงานทันตกรรม จึงขอเชิญชวนประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมรับบริการดังกล่าว